ม้าน้ำ นักรักแห่งท้องทะเล ม้าน้ำไม่ได้แค่รูปร่างแปลก หัวเหมือนม้าหางเหมือนลิงตัวเหมือนมังกร แต่มันยังเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่เพศผู้รับบทพ่อและแม่ไปพร้อมกัน ตัวเมียจะฝากไข่ไว้ในถุงหน้าท้องของตัวผู้ และจากนั้นตัวผู้จะฟักไข่จนคลอดลูกออกมา ทีละร้อย พัน ลูกม้าน้ำจะพุ่งออกจากถุงหน้าท้องอย่างกับลูกจรวดเล็กๆ แต่นั่นยังไม่พอ พวกเขาเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียว ม้าน้ำจะจับคู่กับตัวเดิมและเต้นรำทุกเช้า เพื่อกระชับสายใยแห่งรัก ไม่มีนอกใจไม่มีเปลี่ยนคู่ แต่ชีวิตก็ไม่ได้ง่าย พวกเขาว่ายน้ำได้ช้าต้องพรางตัวเพื่อเอาชีวิตรอด และทุกวันนี้ม้าน้ำหลายสายพันธุ์กำลังจะหายไปจากโลกนี้ ม้าน้ำหลายสายพันธุ์กำลังเผชิญกับการสูญพันธุ์จากการล่าไปใช้ในยาจีน การทำของที่ระลึก และการทำลายแหล่งอาศัยในทะเล มันจึงไม่ใช่แค่สัตว์น่ารัก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์ทะเล ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เลย